สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีที่โกดังอุบลสันต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมนะครับ วันนี้ พาชมความวุ่นวายอยู่ที่โกดังอุบลสันต์ซาวด์เรานะครับเตรียมการเตรียมงาน วันนี้เตรียมไฟแสงสีเสียงไป งานโตเกียวมิวสิคครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมผลนะ จัดของใหม่ผมได้เอาไฟไปเพิ่มไปสักคนตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังทุน จูนไฟตั้งระบบไฟอยู่ครับนี่เรื่องการจูนไฟครับ เฮ้เพิ่มเติมปุ่นบีมหลายบ่หลายครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับงานของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับโตเกียวลำซิ่งนะครับโอ้ขอบคุณ หลายๆนะครับที่เป็นใส่กันหาทีมงานอุบลสันต์ซาวด์เฮาคือเก่านะครับเนาะ เป็นงานที่สองแล้วของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากเปิดวงอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็มาเมื่อนี้ วันที่สี่อยู่ที่อุดรธานีเนาะอำเภอเมืองเนาะครับเนาะนี่คุณนะหนึ่งไฟแสงสีเข้าทดสอบไม้เช็คไม้เอาไฟมาเพิ่มอีกบีมมาเพิ่มอีกไฟมา เพิ่มเติมพุ่นนะ เหตุกันตั้งแต่เมื่อวานนี่มันเหลียวอยู่พุ่น
อย่างง่ายเลย้
อุ ย
นี่คือมันเน้นน้ำเลย
นี่ครับคน นะครับตั้งซีนไฟโดยท่านอาจารย์สายัน
เยี่ยเจ้าเสียเบิ้งเอา
เหมือนเดิมครับเออเหตุทั้งไฟเหตุทั้งระบบเสียง โอ้นะ
แล้วไปเสียว่าต้นโมเมน
เออไฟบีมเฮ้า
โคตรโห
โอ้ สิบสี่ตัวครับบีมจากไร
มัน
จากไรเท่าไรครับจัดได้จัดหาให้ครับ
รวม มันแก่ไปที่มาเก็ตมาหลัง
เออวัดพยาบาลมาจากความอะไรเท่าไรเท่าไรผุนนะ เพิ่มเติมมาไปอีกครับ
มึงมามึงมามึงไอ้ มีปัญหาเลยปัญหาเดินไฟเลย
ไฟเขาบอึดบ่อยากครับอยู่โกดัง
แล้วก็พากันปีนขึ้นไปว่าว่ารวม
อยู่ที่รถนอกที่น้ำหนักเกินมอขนาดนี้ครับผมเนี่ย โอ้ย
แซงบิน
ขอบคุณ เอฟ ซี เอ่อ มีบัตรฟินแลนด์ เอฟ ซีโตเกียวรำสิงนะครับสนับสนุน บนสายเศร้าคือเก่านะครับเนาะเช่นเดียวกับคุณบ้านฟินแลนด์ เพื่อนเอินหากันใส่กับทีมงานอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ เออฤดูกาลนี้
นะครับ
สรุปแล้วคือไปประจำวงนะครับ
พา
โตเกียวมิวสิกนะครับ โดยทีมงานผมเองนะครับเจ้าเก้าจะเดินครับอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด on tour สองครับผม ครับที่เคยไปเคยมาน้ำกันตะกี้สมัยวันนะเออ สมัยปีที่แล้วปีก่อนปีที่ผ่านมาเนาะเคยร่วมงานกัน ปีนี้กลับมาร่วมงานกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย นะครับโดยการทำซีนไฟโดยท่านอาจารย์สายันนะครับเนาะเออภาคทีมงานเฮาเฮ็ดครับ ซอยกันคนใหม่คนมือฮะ เออพวกได้ดูแลซอยกันนะครับ เฮ็ดเป็น รถสักคนมันก็ง่ายแต่แค่งานเนาะครับเนาะนี่นะครับ
เอาดี
แต่ว่ากระเป๋านะครับสำหรับบนไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับมี ไว้ให้บริการทุกระดับทุกราคานะครับ แล้ววันนี้ก็นี่ครับเตรียมไฟ เตรียมไฟแล้วก็เตรียม เสียงเครื่องเสียงอีกได้นะครับ
เดี๋ยวบอกกัน
เออเอาไฟให้มันแล้วก่อนนะครับเนาะ จะได้กับพอกันนะครับยมเพื่อเมือง อุดรธานีครับผม พบกับโตเกียวรำซิ่งเนาะ นะครับหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปงานฟรีนะครับเนาะเอองานฟรี โตเกียวรัมซิ่งนะครับถึงทุ่ม ไปถึงหกทุ่มครับผมนี่นะครับ โดยทีมงานบนสายซาวออนทัวร์สองนะครับเช่นเก่าครับ รถแล่นกันสามคันคือเก่าครับคันมีแต่คันหนักๆเขาให้สิบห้าตันนี่ใกล้จะหอดจะได้สิบสี่ตันเก่าวัดสุขันนะครับ พอเบียดกับข้างยี่สิบสี่เพียงกลางอเมเจอร์ข้างละสิบใบ ระบบไฟแสงสีเต็มพิกัดมันนั้นใส่บเต็มเลยครับเด้อมันมีปัญหาอะไรก็เลยเอาลงมาเช็คไหม ไม่นะครับมาเปลี่ยนเอาตัวอื่นไปไปนะครับ ตัวได้ใส่บ่ได้ก็บ่ไปเอาตัวมันดีๆเนาะครับเนาะ เออ นี่นะครับ จากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ